ที่ได้มาเรียนตัวเลขเนี่ยเป็นคนชอบศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขอยู่แล้ว แล้วพอดีไปเรียนตัวเลขเนี่ย มันมี คำถาม และก็ต้องหาคำตอบ มันหาไม่เจอ เพราะว่าไม่มีใครมาไขกุญแจให้ ก็เลย วันหนึ่งก็เลยเจอ ครูเก๋ค่ะ ใน Facebook ใช่ค่ะ เจอครูเก๋ใน Facebook แล้วก็เลยถามครูเก๋ว่า ครูเก๋ ฉันอยากเรียนโหราศาสตร์อะเกี่ยวกับตัวเลขอะจะต้องไปที่ไหน จะต้องทำยังไง ครูเก๋ก็เลยบอกว่า เอางี้ไหม รอออนไลน์ ของครูเก๋ แล้วทีนี้ครูเก๋ก็บอกว่า เออ ถ้าไม่งั้นอะไปที่อาจารย์ถนอมที่ แล้วอาจารย์ถนอมไม่อยู่ตรงไหน เออ อยากรู้ค่ะ อยู่ตรงไหนอะขอได้ไหมที่อยู่นู่นนี่นั่นค่ะ ก็เลยเอ่อ ติดต่อ Facebook พระอาจารย์มา ก็ยังสองจิตสองใจพระอาจารย์จะ รับเราไหมนะ เอาเลยวะ ถึงไงฉันต้องหาแนวทางหาคำตอบ ที่ฉันต้องการให้ได้ ก็เลยขอพระอาจารย์มา พระอาจารย์ก็รับ ก็ สวัสดีค่ะ คือตอนนั้นยังไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้จะเรียกพระอาจารย์ว่าอะไร เพราะว่า เจ้าพระคุณหรือว่าอะไร แกเป็นพระใช่ค่ะ
เป็นเจ้าหรือเปล่า
เป็นเจ้าหรือเป็นพระหรืออะไรกันแน่งงๆ
เจ้ามือ
ก็เลยติดตาม Facebook ค่ะ ติดตามหนึ่งเดือน พระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์อ่ะ จะสอนที่ไทยอ่ะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เหมือนขู่เราอ่ะ เออ เดี๋ยวแกจะไปสอนที่อเมริกาแล้ว ค่าเรียนเจ็ดแสนห้า ใช่ตอนนั้น ก็เลยบอกว่าอ๋อ ไม่เอาแล้วต้องมาแล้วค่ะ บอกสามีเลย จองตั๋วให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันจะต้องไปเรียนหาแนวทางชีวิตของฉันให้ได้ ก็เลยนี่แหละค่ะ
สามีนี่รหัสอะไรเนาะบอกแล้วให้จองตั๋วเนี่ย <laughs> สั่งได้
ก็เลยเนี่ยค่ะ พอมาถึง พอได้จองตั๋วมาก็มาแล้วก็ได้ค่ะ ได้จริงๆ ได้เจอแนวทาง ได้เจอทางออก ให้กับตัวเอง ว่าจะต้องไปทางไหน จะต้องทำอะไร
โอ้ เยี่ยมเลย
ใช่ไหมคะ คือทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่มาเนี่ย ก็เหมือนกัน คือต้องการหาคำตอบให้ชีวิตตัวเอง ใช่ไหม ก็เลยต้องมาเรียน
ตอนนี้กระจ่างหรือยังครบแล้วยัง
ครบแล้วค่ะ
โอ้เสียงปรบมือด้วยครับ
ครบแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ